ละคร Roblox เรื่องใหม่ ทุกคนอาจจะมีเสียงเข้านิดนึงนะคะ สุ่มเวลาชีวิตเหรอเนี่ย แล้วจะกดอะไรได้ สุ่มก็ได้ กลับเข้ากลุ่มดีกว่า ฮูฮูนี่ลิสาเป็นอะไรเหรอ ลิสาได้เวลาชีวิตแค่หนึ่งสัปดาห์ไง อยากเล่น obby สี่คน แต่กลุ่มเรามีห้าคนไม่ใช่เหรอ งั้นเธอก็ไม่ต้องเล่นสิโอลิเวียถือว่าตามใจลิสานะ ก็ได้ เหลือเวลาแค่สามสิบนาทีเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรไปห้องน้ำดีกว่า โอ๊ย นี่โอลิเวียยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย ไปบ้านโอลิเวียกันไหม ทุกคนตอบคี นี่โอลิเวียเป็นอะไรไหม ไม่ ในใจเหลือเวลาแค่ห้านาทีเอง เวลาชีวิตของทุกคนจะเปิดเผยในสาม สอง หนึ่งอ้าว นี่ลิสาโกหกพวกเราเหรอ ไม่นะโอลิเวีย เพราะแกเลยลิสา สกายเตะลิสาเอา จบแล้ว มีตอนพิเศษนะ